สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับโซลาร์เซลล์ชัยภูมิครับ วันนี้เป็นจะรีวิวนะครับ <coughs> งานติดตั้งนะครับ เป็นติดตั้งระบบ off grid นะครับ off grid บ้านสวน ไม่ใช่เป็น off grid บ้านบ้านหลังหนึ่งเลยนะครับนะครับอินเวอร์เตอร์เราใช้เป็นตัว หกพัน วัตต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นแผง mono half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับหกแผงนะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับ ลิเธียม <coughs> เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ สินค้าเป็นของ Max Sky ทั้งสอง สอง ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็อินเวอร์เตอร์เลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ หกพัน วัตต์นะครับ เอ็ม พี พี ที หก หกสิบ หรือ ร้อย แอมป์ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ เอ็ม พี พี ที นี่มี เอ็ม พี พี ที ในตัวนะครับ หกพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เป็น สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์นะครับ ข้างบนก็จะเป็นพวกกล่องควบคุมนะครับ เบเกอร์ ตัดต่อวงจรนะครับ ข้างบนเป็นสะพานไฟนะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ ก็จะให้สับคาร์ดจากแผงลงนะครับ แล้วก็จัดการฝั่งนี้นะครับ ลิเธียมแม็กซ์กายนะครับ อันนี้เป็นเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่โรงงานประกอบนะครับ ก็จะมีสถานะแบตเตอรี่นะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะขึ้น สี่ ขีดตรงนี้นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบห้า อันนี้ ห้าสิบ อันนี้ ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ปุ่มปิดเปิดครับ on off นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีหูจับนะครับ แล้วก็มีช่อง common port แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นขั้วแบตเตอรี่นะครับ บวกลบนะครับ มีพัดลมด้วยนะครับนี่เป็นสเปคแบตนะครับ เป็น LiPo นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สองร้อย แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลิเธียม อันนี้ก็จะมีขายึดให้ด้วยนะขายึดข้างล่างมันจะมีขายึดสำหรับที่ห้อยด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ยึดผนังยึดอะไรพวกนี้มีขามาให้หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ต่อเป็นสายสายแบตเตอรี่ออกมานะครับ ก็ผ่านเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้าฝั่งนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็มีตัวนี้มันมีโซลาร์เซลล์เข้าอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีไฟไฟฟ้ามาร่วมนะครับ คือณตรงนี้คือมันไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ อยู่อยู่อยู่กลางสวนกลางไร่นะครับ ฝั่งนี้ถึงอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์พวกนี้ก็ตั้งโวลต์ชาร์จได้นะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงมาที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับกระแสชาร์จอยู่ที่เก้าแอมป์นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวัตต์นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันมันเต็มแล้วนะครับก็คือมันพยายามที่จะมันก็เลยชาร์จให้น้อยลงนะครับแต่กรณีที่เราใช้โหลดนะครับมันก็จะผลิตตรงตรงแผงนี้มันก็จะดึงจากแผงไปช่วยการใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เป็นสถานะหน้าจอนะครับจะมี เอ ซี Mode ดี ซี Mode นะครับ แล้วก็ เอ ซี เอ ซี Change นะครับอันนี้ พี วี Change นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับถ้ามีปัญหา alarm ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ถ้าสมมติเราปิดอินเวอร์เตอร์นะครับระบบชาร์จ เอ็ม พี พี ที ก็ยังจะทำงานอยู่นะครับเพียงแค่ว่าอินเวอร์เตอร์จะไม่จ่ายไฟออกมานะครับ ฝั่งนี้เป็นตู้ เบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์ผมก็จะมี ตัว Surge ดี ซี นะครับเบรกเกอร์ ดี ซี มีฟิวส์นะครับมี Channel Timer นะครับมี เบรกเกอร์ เอ ซี มี Surge เอ ซี นะครับแล้วก็มีตัวดิจิตอลนะครับ มิเตอร์ดิจิตอลตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งบนผมเป็น คัทเอาท์นะครับตราช้างนะครับ ไว้สับไฟจากแผงเฉยๆนะครับปิดลงนะครับเผื่อที่เราจัดการฝั่งนี้นะครับ มันก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับ ฝั่งนี้ต่อเป็นปลั๊กสามตามาให้นะครับเผื่อ test ระบบอะไรนะครับแล้วฝั่งนี้ลอยสายไว้ให้ เดี๋ยวช่างไฟฟ้าเขาจะมาทำระบบไฟฟ้าในบ้านนะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นบ้านที่สร้างใหม่นะครับ กำลังเก็บงานกันนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ อันนี้สามสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับ ราคาประมาณล้านกว่าบาทนะครับเซตนี้ เราติดตั้งอยู่ที่แสนห้านะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ คุ้มค่าไหมก็ จะบอกว่าคุ้มก็คุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าก็ถึงนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับมีอินเวอร์เตอร์นะครับมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลูกนี้ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับอินเวอร์เตอร์ สามหมื่น นะครับ ราคาก็เป็นแสนแล้วครับ นะครับตัวนี้โครง เราไม่ยึดผนังเพราะว่าตัวนี้มันหนักนะครับเรากลัวผนังมันมันเอาไม่อยู่เราก็เลยทำเป็นโครงเหล็กตัวนี้ให้ โครงเหล็กตั้งตั้งยึด ยึดยึดอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตั้ง แบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้สามารถขนานได้นะครับ สามารถขนานเพิ่มได้อีกนะครับจะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ สี่ร้อย แอมป์ก็เพิ่มได้อีกนะครับแล้วก็ไปเพิ่มแบตเลยไปเพิ่มแผงอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ระบบย่อมๆเขาก็ มันมีแค่หกแผงนะครับก็ ใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนถ้าลูกค้าจะเพิ่มอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นก็ค่อยเติมระบบอีกนะครับเพราะอินเวอร์เตอร์กำลังมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค อันนี้ off grid นะครับ off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโซลาร์เซลล์ off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บ้านสวนนะครับ ระบบประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังสนใจนะครับมองหาระบบโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางกรีน สมาร์ทเทคนะครับ สินค้ามีจำหน่ายนะครับ มีทั้งแบตเตอรี่ มีทั้ง ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ LiPo สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์ครับอินเวอร์เตอร์ หกพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ แล้วก็แผง สี่ร้อยห้าสิบ แผงนะครับ คลิปนี้ขอจบรีวิวสั้นๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ